สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับช่องลุงน้อย channel
ชนะมาแล้วครับ
แล้ววันนี้ จะมาทำกิจกรรมออกกำลังกาย อ่ะ มาทำเลย
ท่าหนึ่ง คุณครูท่าอะไรครับ
โบกมือ ท่านี้ โอเค ต่อไป ท่า อันนี้ โอเค ต่อไปท่านี้ ต่อไป ท่านี้
ท่าอะไรคุณครู
ม้วนตัว
ม้วนตัว
ต่อไป
อะไร ท่าอะไรครับคุณครู
คอหมุน
คอใช่ไหม
ค่ะ
หลับใช่ไหม
ไม่ได้
ก็แก๊กก็แก๊ก
อ่ะ เร็ว ต่อไป
อะไร
ต่อไปค่ะ
นอน
ต่อไป ท่านี้
คุณครูงอเข่าสิครับ อาจารย์ ไข่ปึงกล้าม กี่ทีครับคุณครู
อีกสองทีค่ะ
สองที นี่โอ้โห ที ยอด
ต่อไป
อะไรครับ
ท่านี้
โอ้ ปลายเท้าเลยนะ
นี่ค่ะ ต่อไป
อะไร
ไม่รู้ค่ะ ท่าต่อไป นะคะ ก็คือ ท่านี้ หลับตายิ่งยาก
ท่าอะไรจ๊ะ หลับตาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะหลับตายิ่งยาก เพราะว่าเคยทำที่บ้าน หลับตายิ่งยากถ้าลืมตาไม่ยาก
มันทรงตัวไม่ได้ไง
ท่าสุดท้าย นั่นก็คือท่าดวงดาว
ดวงดาวนะครับ ทำไงครับ อะไรแกงปลาไหลไง
ท่าดวงดาว เสร็จเรียบร้อยนะคะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ทีนี้สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ฝากคลิปด้วยครับ
อันนี้ก็ขอตัวแค่ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่ กดกระดิ่งเป็นทั้งหมดเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ฝากคลิปลุงน้อย channel กับ TikTok ของลุงน้อย channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
หนักมาก